มเทศออกดอกแล้ว ตัดทุกปีนะเนี่ยต้นมันนะตัดจนโคนแล้วมันก็แตกอีก พอมันแตกแล้วมันก็ออกช่อออกดอกแล้ว ต้นนี้หวานหวานนะลูกใหญ่ลูกโตไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะแต่มันงามเอง อันนี้ลงแปลงใหม่นะคะเนี่ยเราเพาะชำ เพาะชำแล้วเอามาลงแปลงใหม่ ส่วนอันนี้กวางตุ้ง กวางตุ้งนี่ก็งามเร็วเอามาลงอีกแล้ว ต้นใหญ่ออกต้นเล็กเข้ามาแทน เนี่ยก่อนลงจะเอาฟางลงตรงนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ดินมันกระเด็นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วสิบวันแล้วค่ะเนี่ยเกือบสิบวันอาทิตย์หนึ่งอะ ต้นใหญ่อะโตแล้วกินได้แล้วกำลังอ่อนๆเพราะว่าเอาไว้นานน่ะต้นมันจะเหนียวต้นมันจะแก่ถ้ายี่สิบวันยี่สิบห้าวันนี้ต้นแก่แล้ว ถ้ากินต้นอ่อนๆนี่ก็มันจะมันกินต้นเล็กนี่มันจะอ่อนดีเราปลูกกินเองแล้วก็ปลูกขาย แบบขายให้ชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะบางทีก็ไปขายสลัดโรสตลาดคนเดินอ่าวประจวบ ตรงนั้นมันเป็นตลาดคนเดิน นี่คือปลูกแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เกษตรอินทรีย์ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เคมีอะไรเลยไม่มีปุ๋ยเคมีเลยสักเม็ด ปุ๋ยหมักอย่างเดียว แล้วหมักกับธรรมชาติด้วย ใบองุ่นเนี่ยเวลาตัดก็ไปหมักเป็นปุ๋ยค่ะ พืชใบเขียวผักใบเขียวใบไม้ เอาไปหมัก แล้วก็มาทำปุ๋ย ผักชีเนี่ยเก็บขายแล้วนะคะเนี่ยถอนไปขายแล้วเนี่ยเมื่อวาน เพราะว่าเอาไว้นานไม่ได้ต้นมันจะแก่นี่อันนี้คือลงใหม่ค่ะเพราะชำใส่ถาดแล้วคนทำก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะกลัวเขาจะเสร็จงานจากฟาร์ม จากบ่อกุ้งขึ้นมาแล้วก็ต้นมันก็โตแล้ว เนี่ยแบบนี้กว่าจะมาลงได้ค่ะต้นมันโตแล้ว อันนี้กวางตุ้งส่วนอันนี้สีม่วงค่ะเนี่ยสลัดสีม่วงต้นยังเล็กอยู่ ปลูกทั้งสีม่วงสีเขียวค่ะเวลาเราไปห่อสลัด นี่สีม่วง แปลงผักก็จะปลูกแถวเนี้ยค่ะแต่ก่อนนี่จะปลูกฝั่งนี้ด้วยทีนี้ฝั่งนี้มันมีองุ่นไง ก็ดูก่อนองุ่นหนึ่งปีนี้ว่าจะได้ผลไหมถ้าไม่ได้ผลก็จะโละปลูกผักสลัดขายอย่างเดียวจะดีกว่าเห็นเห็นเงินเร็วค่ะเราปลูกกินในครอบครัวแบบไม่ต้องซื้ออะไรอะไม่ต้องซื้อผักกิน นี่คือต้นเล็กค่ะที่ลง ต้นเล็กก็จะมีใบกลมด้วยอันนี้ใบกลม ที่บอกว่าอะไรสลัดกุหลาบ ใบจะเหมือนกุหลาบดอกกุหลาบนะ ต้นจะกรอบ เวลาไปกินกับปลาเผาอร่อยค่ะกรอบดี ส่วนอันนี้จะเป็นพวกห่อสลัดโรส ก็กินได้เหมือนกันค่ะ กินเมี่ยงกินอะไรก็ได้เหมือนกัน ผักพวกนี้เป็นผักสลัด ต้นหอมนี่จะปลูกอยู่ข้างนอกค่ะ ปลูกนู่นแถวแถวเล้าไก่ ต้นหอม ไม่ได้ปลูกแถวนี้ กระเทียมไม่ปลูกค่ะ เพราะว่ากระเทียมนี่มันมันใช้เวลานาน แล้วก็หอมหัวนี่ไม่ปลูก ปลูกแต่ผักที่แบบ อายุสั้น ได้ผลเร็ว กวางตุ้งตุ้งนี่ที่ที่หว่านในแปลงอ่ะ ต้นมันใหญ่มากเลย พอเวลาเอามาปักเนี่ยแป๊บเดียวนะ ไม่พอมันตั้งตั้งต้นได้เนี่ย ตั้งรากได้เนี่ย แป๊บเดียวมันก็โตแล้วเนี่ย มันโตเร็ว ดูดินสิคะเนี่ยดิน เนี่ย แล้วก็จะเวลาเผาถ่าน ถ่านเราก็เผาใช้เองนะคะ เผาถ่านแล้วทีเนี้ยเศษถ่านเศษอะไรเนี่ย เอามาผสมกับดิน เอามาผสมกับปุ๋ยหมักเนี่ย เนี่ย ถ่านนี่ฆ่าเชื้อด้วย เนี่ยถ่านมีประโยชน์ เผาถ่านเสร็จเราก็เอาขี้เถ้าเผาถ่านมาผสม เนี่ยผสมกับดินนี่ มันจะดำ ดูดินดี เนี่ยดินจะเป็นอย่างนี้ เวลาปลูกผักเอาลงแป๊บเดียวมันงาม เนี่ยค่ะ สะสมไปเรื่อยๆ พอหมดรุ่นนี้แล้วก็ มาปูพรวนดิน เอารถมาตีมาพรวนดิน พรวนขึ้นแล้วก็ เอาปุ๋ยลง แล้วก็ตีผสมกันกับดิน แล้วก็ปลูกผัก มันจะงาม เนี่ยฝั่งนั้นนะ ตอนแรกว่าจะปลูกคะน้า ทีนี้กวางตุ้งมันเยอะ เนี่ย พอกวางตุ้งเยอะก็ต้องเอากวางตุ้งมาลง คะน้าจะปลูกยากหน่อย ยากกว่ากวางตุ้ง เพราะว่าแมงมันชอบ กวางตุ้งนี่แมงมันแมงไม่ลงนะ คะน้านี่แมงลง องุ่นนี่ก็งามเร็วเร็ว ไม่ทนแต่งกิ่ง แป๊บเดียวอ่ะ มันงามแล้วนี่ต้นนี้ออกออกลูกเยอะมากเลยต้นนี้ เนี่ย เริ่มออกลูกเยอะอีกแล้ว จะได้เข้ามาแต่งกิ่งอีกแล้ว เนี่ย ตอนแรกว่าถ้า ถ้าเอาไม่ไหวดูแลไม่ไหวนะ จะโละ จะโละออกแล้วปลูกผักสลัดดีกว่า แต่ทีนี้มันเริ่มออกลูกเยอะแล้ว ทีนี้ฝนมันชำ ฝนมันชำ มันดูแลยากเนี่ย เพราะว่าหลังคามันยังไม่ได้มุงไง ดูสิ เนี่ยกิ่งก็ไม่ได้มัด มันเข้าไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก ฝนตกชุบ ดูพวงนี้ อันนี้ไร้เม็ดนะ องุ่นเนี่ยไร้เม็ด วันนี้เห็นที่จะต้องเข้ามาดูแล้ว วันนี้ถ้าฝนไม่ตกจะต้องเข้ามาตัด มาตัดมาแต่งดูสิมือมันเลื้อยไปเต็มเลย ปีนี้หลังคา หลังคาขาดหมด องุ่นเลยไม่ได้กินเลย ดูแลยาก ดก พูดถึงความดกอะดกมากเลย แต่ดูแลไม่ได้ หลังคาไม่ได้มุง เขาไม่มีเวลามามุงหลังคาให้ไง เนี่ยปีที่แล้วมันจะออกลูกช่ออย่างนี้ สวยๆอย่างนี้ มันมีหลังคาไง แต่ปีนี้ไม่มีหลังคาไม่ได้เลย เนี่ย ต้นนี้ออกช่อดีมากเลยเนี่ย <laughs> เตรียมที่ปลูกแตง อันนี้ทำปุ๋ยหมักค่ะ ขาวๆแล้วใส่ปุ๋ย เขาเรียกอะไรอะ เซมเซียม เพื่อให้ดินมีธาตุอาหาร ดูข้าวโพดดิ ข้าวโพดที่แบบว่า มันไอ้นั่นน่ะ มันเอาไม่ทัน มันตากไม่ทัน มันโดนฝนก็เอามาหมักเป็นปุ๋ย เนี่ย ทุกอย่างค่ะ วัชพืชเอามาหมักเป็นปุ๋ย เนี่ย พวกปุ๋ยหมักทำเองค่ะ แถวนี้ นี่อันนี้หมักได้แล้วค่ะ พอหมักเสร็จก็เอาผ้าคลุม ผ้าคลุมไว้ พอได้แล้วเอาไปใส่ เอาไปทำ เอาไปใส่ต้นไม้ หมักแล้วก็จะได้อย่างนี้ นี่คือเริ่มหมัก หมักเป็นปุ๋ยแล้วมันย่อยสลายไปเอง เนี่ย ธาตุอาหารทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ฆ่าเชื้อ ใส่กับปุ๋ยขี้วัว ว่าเรามีวัวเนี่ย วัวนมอยู่เนี่ย ยี่สิบตัวเนี่ย เราก็เอาขี้มันนี่ดันออกมา แล้วก็หมักเป็นปุ๋ย ใช้ในสวน ไม่ต้องซื้อปุ๋ย ขาดไม่ได้คือผสมแหนแดง แหนแดงในคลองเอาขึ้นมาผสม ผักสีเขียว ต้นไม้ต้นผักอะไรทุกอย่างที่เป็นผักสีเขียวมาผสมค่ะ ฝรั่งไส้แดงค่ะ ต้นเนี้ย ฝรั่งไส้แดง นี่หมักปุ๋ย มันแฉะ สวนมันแฉะ นี่ย้ายแตงข้างหลัง ข้างหลังสวน เอามาปลูกตรงนี้ ปลูกไว้หน้าบ้าน ย้ายที่ปลูกแต่ก่อนนี้ปลูก ปลูกทั้งแตง ปลูกทั้งถั่วนะตรงนี้ ทีนี้ย้ายไปปลูกหลังบ้าน ย้ายไปย้ายมา ย้ายพื้นที่ปลูก ไก่มันแหกคอก เนี่ย ปลูกอะไรไว้มันก็ออกมาแจกเจกกิน บ้านรกรกนะคะ บอกไว้ก่อน รกมาก เพราะว่ามันทำเกษตร มันทำเกษตรแล้วบ้านก็รก มีแต่เครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่าง แล้วก็ทำฟาร์มกุ้งด้วย ทำฟาร์มกุ้ง ทำข้าวขาย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา ออกดอกแล้วทานตะวัน อันนี้เพาะกินนะทานตะวันเพาะกินแล้วเม็ดมันเหลือเอามาเทไว้เลยมันก็ขึ้น แล้วก็เลยปล่อยเลย
แม่นแล้ว